สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปีที่ สิบ โรงพยาบาลสมิติเวชชลบุรี กว่า สิบ ปีที่เราได้รับความไว้วางใจจากทุกท่าน และเรายังคงมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยนำเทคโนโลยีเพิ่มความสะดวกสบายทางด้านการบริการและการรักษา ด้วยแอปพลิเคชัน Tele Smart Care ด้วย Smart โอ พี ดี และ Smart ไอ พี ดี ลงทะเบียนออนไลน์ เช็คระบบคิว ดูผลตรวจสุขภาพ นัดหมายแพทย์ พบแพทย์ออนไลน์ ด้วยศูนย์บริการสุขภาพที่ครอบคลุมทุกความต้องการ อันได้แก่ ศูนย์สุขภาพสตรี เพราะสุขภาพของผู้หญิงต้องการการดูแลที่ลึกซึ้งและเฉพาะทาง ศูนย์ดูแลสุขภาพสตรีของเราจึงมุ่งเน้นการให้บริการด้วยเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ล้ำสมัย ผสานกับความเชี่ยวชาญของทีมแพทย์เฉพาะทาง ไม่ว่าจะเป็นการตรวจคัดกรองโรคมะเร็งในผู้หญิง ใส่ใจสุขภาพของผู้หญิงทุกช่วงวัย ด้วยโปรแกรมตรวจสุขภาพก่อนแต่งงาน และก่อนมีบุตร การฝากครรภ์และดูแลครรภ์อย่างใกล้ชิด ตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก และฉีดวัคซีน เอช พี วี ดูแลภาวะวัยทองและฮอร์โมน อีกทั้งยังใส่ใจสุขภาพกายและใจของกลุ่มชาว แอล จี บี ที คิว ภายใต้การดูแลของแพทย์เวชศาสตร์ทางเพศ ศูนย์สุขภาพเด็ก โตไปไม่ป่วย เพราะเด็กคือหัวใจของพ่อแม่และครอบครัว เราจึงใส่ใจดูแลโดยทีมกุมารแพทย์เฉพาะทาง ให้บริการครบวงจร กุมารแพทย์เฉพาะทางครบทุกสาขา ดูแลตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนถึงวัยรุ่น ตั้งแต่กุมารแพทย์ด้านทารกแรกเกิด พัฒนาการและการเติบโตอย่างมีคุณภาพ คลินิกภูมิแพ้และภูมิคุ้มกันในเด็ก คลินิกระบบประสาทและสมองเด็ก คลินิกโรคทางเดินหายใจเด็ก วัคซีน และส่งเสริมสุขภาพเด็ก เพื่อป้องกันการเจ็บป่วยในอนาคต ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูและการแพทย์แผนจีน เราพร้อมดูแลสุขภาพคุณอย่างครบวงจร จากผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง กล้ามเนื้อ ระบบประสาท ปอดหรือโรคเรื้อรังที่ต้องการการฟื้นฟูเฉพาะทาง เราให้บริการกายภาพบำบัด และเวชศาสตร์การกีฬา ช่วยให้คุณเคลื่อนไหวได้อย่างมั่นใจ ผสมผสานร่วมกับศาสตร์แพทย์แผนจีน ฝังเข็มเพื่อฟื้นฟูจากภายใน ฟื้นฟู ดูแลตรวจคัดกรองอาการอัลไซเมอร์ ให้ผู้สูงวัยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เสริมพัฒนาการเด็ก พร้อมฝึกพูดอย่างเหมาะสมในช่วงวัยที่สำคัญ ด้วยเทคโนโลยีการรักษาทันสมัย พร้อมผลิตภัณฑ์สมุนไพรจีน เพื่อการบำบัดที่ปลอดภัยและได้ผล ศูนย์ทันตกรรมเพื่อความงามและรากฟันเทียม ดูแลสุขภาพช่องปากของคุณ อย่างมืออาชีพ ครบ จบในวันเดียว ด้วยเทคโนโลยี Digital Dentistry ทั้งรากฟันเทียม จัดฟันใส และครอบฟันดิจิตอล สะดวก รวดเร็ว แม่นยำ ด้วยเทคโนโลยี แคด แคม แผลหายไว ฟื้นตัวเร็วด้วยเทคนิค พี อาร์ เอฟ รักษาเหงือกร่น โดยการศัลยกรรมเหงือกด้วยคอลลาเจนเพื่อความงาม บริการทันตกรรมเด็ก ภายใต้การดมยาสลบ ลดความกลัวในการทำฟัน ศูนย์อายุรกรรมและ New You Lifestyle ดูแลสุขภาพแบบองค์รวม โดยการดูแลผู้ป่วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เอ็น ซี ดี อย่างครบวงจร ทั้งโรคเบาหวาน ความผิดปกติของต่อมไร้ท่อ โรคหัวใจ ความดันโลหิตสูง โรคสมองและระบบประสาท ระบบทางเดินหายใจ รวมถึงโรคไต และระบบทางเดินปัสสาวะ New You Lifestyle เปลี่ยนคุณให้เป็นคนใหม่ในลุคที่ใช่กว่าเดิม ด้วยโปรแกรมลดน้ำหนักเฉพาะบุคคล ออกแบบโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเห็นผลจริงและยั่งยืน แนะแนวทางการลดน้ำหนัก โดยปรับพฤติกรรมการกิน และการออกกำลังกาย ภายใต้การดูแลของทีมแพทย์ และนักโภชนาการมืออาชีพ มีตัวช่วยอย่างเหมาะสม เช่นปากกาลดน้ำหนัก หรือการใช้ยาควบคุมความอยากอาหาร ภายใต้การติดตามอย่างใกล้ชิด การใส่บอลลูนในกระเพาะอาหาร การบริการผ่าตัดลดขนาดกระเพาะ ศูนย์ เอ็ม ไอ เอส ผ่าตัดผ่านกล้อง โซลูชันการรักษาโรคศัลยกรรมนรีเวช โรคทางมือ และผ่าตัดลดขนาดกระเพาะ ด้วยเทคโนโลยีแผลเล็ก ลดอาการเจ็บ ฟื้นตัวเร็ว พร้อมทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและอุปกรณ์มาตรฐานสากล เน้นคุณภาพและความปลอดภัย ตั้งแต่ให้คำปรึกษาจนถึงการดูแลหลังผ่าตัด ใส่ใจในทุกรายละเอียดเพื่อผลลัพธ์ในการรักษาที่ดีที่สุด Breast Clinic ศูนย์บริการดูแลสุขภาพเต้านมครบวงจร โดยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ให้บริการตรวจคัดกรอง วินิจฉัย และรักษาโรคเต้านมอย่างครอบคลุม มีการเจาะชิ้นเนื้อได้อย่างรวดเร็ว เพื่อลดความกังวลของผู้รับบริการ ดูแลและติดตามผลอย่างต่อเนื่อง เพื่อประสิทธิภาพในการรักษา มั่นใจได้ในมาตรฐาน ความปลอดภัย คุณภาพ และความใส่ใจในทุกขั้นตอน ศูนย์ศัลยกรรมตกแต่ง และคลินิกผิวหนัง ครบวงจรด้านความงาม และผิวหนังระดับสากล ให้บริการผ่าตัดตกแต่ง เช่น หนังตา เสริมจมูก ปรับโครงหน้า เสริมหน้าอก พร้อมดูแลปัญหาผิวหน้า สิว ริ้วรอย และจุดด่างดำ ดูแลศีรษะและเส้นผม ด้วยการปลูกผมและรักษาผมร่วง โดยทีมแพทย์เฉพาะทาง ครบครันด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย และมาตรฐานการรักษาสูง พร้อมให้คำแนะนำรายบุคคลอย่างละเอียด ศูนย์ศัลยกรรมกระดูกและข้อ ให้บริการรักษาอาการบาดเจ็บและโรคของกระดูก ข้อต่อ และเส้นเอ็น ทั้งกรณีเฉียบพลันและเรื้อรัง ครอบคลุมการรักษาเวชศาสตร์การกีฬา ออฟฟิศซินโดรม และโรคจากการใช้งานหนัก ด้วยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ พร้อมอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ทันสมัย เช่นเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ ห้องผ่าตัดมาตรฐานสูง และเทคนิคการผ่าตัดมือ เข่า และหลังแบบแผลเล็ก ฟื้นตัวไว อีกทั้งมีบริการกายภาพบำบัด และฟื้นฟูสมรรถภาพ ศูนย์หูคอจมูก และคลินิกตา ดูแลลึกยิ่งขึ้น ด้วยศูนย์หูคอจมูก คลินิกตา และการนอนหลับ ศูนย์หูคอจมูก ให้บริการวินิจฉัย และรักษาโรคเกี่ยวกับการได้ยิน ภูมิแพ้ กล่องเสียง และโรคระบบทางเดินหายใจส่วนต้น บริการ Sleep Test และรักษาภาวะหยุดหายใจขณะหลับ ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย คลินิกตา ให้บริการตรวจสายตา รักษาต้อหิน ต้อกระจก และภาวะสายตาผิดปกติ พร้อมผ่าตัดด้วยเลเซอร์ เช่น เลสิก และการผ่าตัดต้อกระจก ด้วยเทคนิค Phacoemulsification เพื่อการมองเห็นที่คมชัด Platinum Floor โรงพยาบาลสมิติเวชชลบุรี มอบประสบการณ์การพักฟื้นระดับพรีเมียม สำหรับผู้ป่วยในและผู้ป่วยนอก ด้วยห้องพักกว้างขวาง สะดวกสบาย พร้อมเตียงนอนคุณภาพสูง สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน และบริการอาหารจากร้านดังในจังหวัดชลบุรี ตอบโจทย์ลูกค้าที่ต้องการการดูแลแบบพิเศษ และเป็นส่วนตัวตลอดการเข้าพัก และนี่ก็คือบริการของสมิติเวชชลบุรี เพื่อสุขภาพที่ดีที่สุดของคุณ หากท่านต้องการติดต่อ ปรึกษา สามารถติดต่อได้ที่โรงพยาบาลสมิติเวชชลบุรีได้เลยครับ